ในวันนี้นะคะปอยจะพาทุกคนมารู้จักกับกลไกการทำงานของเจ้า Pichbe มีหลักการการทำงานยังไงทำไมถึงช่วยให้ปอยสามารถลดน้ำหนักได้เกือบ 20 กิโลภายในระยะเวลาเพียง 3.5 เดือนเท่านั้น ต้องบอกเลยนะคะว่าเจ้า Pichbe เนี่ยเขามีความโดดเด่นมากกว่าผลิตภัณฑ์ทั่วไป เพราะเขาไม่ได้มีแค่หลักการบล็อกหรือ burn แต่เขายังมีอีก 4 หลักการหลักๆ ช่วยให้ทุกคนสามารถลดน้ำหนักได้เร็วขึ้น เริ่มกันที่หลักการแรกนะคะ การควบคุมศูนย์อิ่มศูนย์หิว การจะสามารถลดน้ำหนักโดยที่เป็นการกำจัดไขมันออกจากร่างกายเนี่ย เรามีเพียง 2 วิธีการเท่านั้นก็คือ 1. การออกกำลังกาย และ 2 คือการทำ intermittent fasting แต่อุปสรรคของการทำ IF ไม่สำเร็จเนี่ย ก็คืออุปสรรคในเรื่องของความหิว เพราะฉะนั้นหลักการการควบคุมศูนย์อิ่มศูนย์หิว จึงสำคัญอย่างมากสำหรับคนที่ต้องการทำ IF และขยายระยะเวลาให้ยาวนานยิ่งขึ้น ซึ่งการที่อาหารเสริม Pichbe ของเราสามารถควบคุมความหิวได้ ก็เพราะว่าเราได้มีการใส่สารสกัดพระเอกที่มีชื่อว่า Leptivate Synergist ซึ่งเป็นฟอร์มใหม่ล่าสุด และเห็นผลดีที่สุดในปัจจุบัน ก็ขนาดที่ว่าประเทศยักษ์ใหญ่ด้านความงามอย่างประเทศเกาหลีและอเมริกา เขาถึงขั้นจดสิทธิบัตรสารสกัดตัวนี้เลยทีเดียว และทางเราก็เป็นแบรนด์แรกในประเทศไทย ที่มีโอกาสได้ใช้สารสกัดตัวนี้ค่ะ ซึ่งหลักการของเจ้าตัวนี้นะคะ จะเข้าไปกระตุ้นฮอร์โมนเลปติน ให้เขาทำงานได้อยู่ในภาวะปกติ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ฮอร์โมนเลปตินของเราทำงานได้ปกติเนี่ย ฮอร์โมนเกลินก็จะไม่หลั่งพร่ำเพรื่อ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้จักอิ่ม เราก็จะสามารถทำ IF ได้ยาวนานขึ้น และที่สำคัญก็คือเราจะไม่ทานจุกจิกระหว่างวันค่ะ และหลักการที่2นะคะก็คือหลักการการลดความอยากอาหาร เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายของเราเนี่ยไม่ได้มีการทานอาหารเข้าไปอย่างถี่ๆหรือว่าต่อเนื่องเนี่ยอินซูลินเขาก็จะไม่หลั่งออกมาพร่ำเพรื่อ และเมื่ออินซูลินไม่หลั่งมาพร่ำเพรื่อเนี่ยความอยากแป้งหรือว่าอยากน้ำตาลเนี่ยก็จะลดลง และหลักการที่3นะคะลดอาการบวมน้ำจากโซเดียม เนื่องจากว่าอาหารไทยส่วนใหญ่อะค่ะมักจะเป็นอาหารที่มีโซเดียมเกิน และเป็นอาหารรสจัด คนที่มีปัญหาน้ำหนักเกินจากภาวะโซเดียม หรือว่ามีน้ำสะสมอยู่ในเซลล์มากเกินไปเนี่ยในช่วงแรกๆที่ทาน Pichbe ไป ก็จะรู้สึกว่าอยากปัสสาวะบ่อย และหลักการข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือหลักการการลดความเครียด ความเครียดนี่แหละค่ะ เป็นตัวการหลักเลยที่ทำให้เราอ้วนขึ้น เพราะเวลาที่เราเครียดอะค่ะร่างกายเราจะมีการผลิตฮอร์โมนตัวหนึ่งออกมาค่ะ ชื่อว่าคอร์ติซอล ซึ่งถ้าหากว่าร่างกายของเรามีคอร์ติซอลมากเนี่ย เขาจะตีต่างว่าคนคนนี้เนี่ยต้องการพลังงานมากกว่าคนปกติ เวลาที่เราทานอะไรเข้าไปอะค่ะ ร่างกายเขาก็จะพยายามกักเก็บพลังงานเหล่านี้ไว้ ก็ทำให้เกิดเป็นความอ้วน ปัจจัยในเรื่องของการลดความเครียด ลดคอร์ติซอล ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญ โดยมีการเติมในส่วนของสารสกัดที่มีชื่อว่า L-phenylalanine ซึ่งเป็นสารสกัดที่ช่วยลดความกังวล ผ่อนคลายอารมณ์ เพื่อที่พวกเราจะสามารถลดน้ำหนักได้อย่างมีความสุขแล้วก็ไม่เครียดค่ะ นอกจาก key หลักๆ 4 ข้อที่เรากล่าวไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ key ทั่วไปเราก็ยังไม่ทิ้งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใส่สารสกัด flavanol เพื่อไปลดเอนไซม์ย่อยแป้งที่มีชื่อว่าอะไมเลสเราทานแป้งเข้าไปนะคะ แล้วอะไมเลสไม่ทำงานเนี่ยทำให้มันไม่เข้าไปสะสมในรูปแบบของไขมันค่ะ เราก็ยังมีสารสกัดที่เข้าไปช่วยในเรื่องของการ burn ไขมันด้วย ก็คือแคปไซซิน ซึ่งเป็นสารสกัดที่ได้จากพริกนะคะ แล้วก็ green coffee ซึ่งเป็นกาแฟเขียวที่ยังไม่ได้ผ่านการคั่ว เพราะว่าเราต้องการที่จะป้องกันอาการแพ้สำหรับคนที่แพ้คาเฟอีนค่ะ และสุดท้ายท้ายสุดที่ไม่มีที่ไหนเหมือนเราแน่นอนเลยก็คือ การใส่สารสกัดเพื่อลด oxidative stress ค่ะ เพราะเวลาที่ร่างกายของเราถูกเผาผลาญ ร่างกายของเราก็จะผลิต free radical ออกมาทำให้เราดูแก่ดูโทรม การใส่สารสกัด citrus ที่เป็นวิตามินซีที่ได้จากส้มเข้าไปเนี่ยจึงเข้าไปกำจัด free radical ทำให้เรามีรูปร่างดี แถมมีผิวสวยไม่โทรมด้วยค่ะ